สวัสดีค่ะ วันนี้อากาศอยู่ที่ หก องศานะคะ เป็นวันที่ สามสิบ มกราคมนะคะ เนื่องจากว่าสภาพชายทะเลเกิดขึ้นมาแบบนี้ค่ะ ดอกเขาน่ารักสวยงามค่ะ เป็นธรรมชาติที่หาดูได้ง่ายนะคะ แล้วก็ถามว่ากินได้ไหม ตัวนี้อาจจะเกิดมาช่วงฤดูใบไม้ร่วงนะคะ ก็เลยโดนความเย็นเนาะ เขาก็จะแห้งเหี่ยวตายแบบนี้เนาะ สวยงามค่ะ